ตรัสเรื่องของความรัก ว่าจริงๆแล้วมันเป็น โทษอยู่พอสมควรเหมือนกัน แต่มุมที่ดีเนี่ย มุมดีก็มีเหมือนกันนะ การที่เรามีความรักในสิ่งใดเนี่ยมันจะเรียกว่าเป็นองคุณเครื่องให้เกิดความสำเร็จ ที่เรียกว่า อิทธิบาทสี่ นะ มีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาตัวฉันทะเนี่ยคือความพอใจรักใคร่ โยมจะทำอะไรให้เกิดความสำเร็จโยมต้องมีความรักใคร่พอใจในสิ่งนั้นก่อน ถ้าโยมไม่พอใจที่จะทำอะไรเนี่ยไม่สำเร็จแน่ความเพียรมันจะไม่ต่อเนื่องเราจะไม่อยากทำแต่ถ้าเราอยากทำงานตรงเนี้ยเราจะพอใจทำ มันจะสำเร็จจนได้ แต่ตัวฉันทะพระตถาคตก็บอกว่า ทุกใดๆในโลกนี้ทุกทั้งหมดนั้น มีเพราะฉันทะเป็นมูลมีเพราะฉันทะเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์ ทั้งในอดีตปัจจุบันอนาคตทั้งหมดเลย ตัวความพอใจเนี่ยเป็นมูลเหตุของความทุกข์ทั้งปวงนะ อ่าไม่ดีอีกแล้วนะ ไม่ว่าจะอดีตอนาคตปัจจุบัน ความพอใจจะทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา โยมพอใจใน ดอกไม้อันนี้ ต่อไปดอกไม้เสื่อมปั๊บเนี่ยโยมก็ทุกข์ เพราะสิ่งที่โยมพอใจมันจะไม่ได้อยู่คงที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลง โยมพอใจในแก้วใบนี้เมื่อแก้วร้าวโยมก็ทุกข์แก้วแตกโยมก็ทุกข์ นะ พอใจคนคนนี้พอคนคนนี้เปลี่ยนแปลงโยมก็จะทุกข์ นะ และโยมจะคาดหวังให้สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงนั้น เป็นการคาดหวังที่ไม่ถูกต้องนะ เพราะธรรมธาตุในโลกนี้มีแต่การเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้น นะ อ่าเห็นนะนี่ พระองค์ตรัสกับคามินิ ทุกใดๆที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตทุกทั้งหมดนั้นมีฉันทะเป็นมูลมีฉันทะเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์ และทุกใดๆอันจะเกิดขึ้นในอนาคตทุกทั้งหมดนั้นก็มีฉันทะเป็นมูลมีฉันทะเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์ มีความพอใจในอะไรไม่ได้เลย แต่ถ้าจะพอใจในสิ่งที่ทำให้เกิดประโยชน์ พระตถาคตบอกว่าต้องมีธรรมาราโมมีธรรมเป็นที่มายินดี ปหานาราโมมีการประหารกิเลสเป็นที่มายินดี อัพยาปัชชาราโม มีการไม่พยาบาทเป็นที่มายินดี นะปวิเวการาโมมีความวิเวกเป็นที่มายินดีแล้วก็มีความไม่เนิ่นช้าเป็นที่มายินดีอย่างนี้ถ้าโยมยินดีในสิ่งเหล่านี้ อันนี้เป็นประโยชน์นะ พระศาสดาเป็นผู้ที่รู้ ว่าจะหยิบ สิ่งใดในโลกธาตุนี้มาเพื่อประโยชน์ มาเพื่อให้เห็นโทษ มาเพื่อเป็นอุบายเครื่องออกไปพ้นจากนั้นหลักในเรื่องของความรักเนี่ยก็รักแบบนี้ มีทั้งดีมีทั้งโทษนะ พระองค์จึงบอกว่าขันธ์ห้าเนี่ย นะ อ่ามาละ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมหกประการย่อมเป็นผู้มากด้วยสุขโสมนัสในทิฏฐธรรมทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบัน การกำเนิดของเธอนั้นเนี่ยการเกิดของเธอนั้นจักเป็นการปรารภเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะด้วย ธรรมหกประการคือธรรมาราโมมีธรรมเป็นที่มายินดี ภาวนาราโมเห็นไหมมีการเจริญภาวนาเป็นที่มายินดีปหานาราโมละกิเลสเป็นที่มายินดีปวิเวการาโมนะมีความสงบสงัดเป็นที่มายินดี อัพยาปชาราโมมีธรรมอันไม่เบียดเบียนเป็นที่มายินดีต้องยินดีในการไม่เบียดเบียน นิปปปัญจาราโม มีธรรมอันไม่ทำความเนิ่นช้าเป็นที่มายินดีไม่เนิ่นช้า โยมมีธรรมหกประการนี้จะสิ้นอาสวะได้ หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ ภิกษุทั้งหลายอะไรเป็นอาทีนวะของรูปคือโทษอันต่ำทราม ภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้บุคคลจะได้เห็น น้องสาวหรือน้องหญิงมีสำนวนการแปลบาลีนะผู้หญิงเขาเรียกน้องหญิงหรือน้องสาวนะ นั่นแหละโดยการต่อมามีอายุได้แปดสิบปีบ้างเก้าสิบปีบ้างชราทรุดโทรมแล้ว มีหลังงอเหมือนโคปานสิแห่งหลังคานะมีกายคดไปคดมามีไม้เท้ายันไปในเบื้องหน้า เดินตัวสั่นเทิมกระสับกระส่ายผ่านวัยอันแข็งแกร่งไปแล้ว มีฟันหักแล้วมีผมงอกแล้ว มีผมตัดสั้นอย่างลวกๆมีผิวหนังอันหย่อนยานมีตัวเต็มไปด้วยจุดภิกษุทั้งหลาย พวกเธอเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไร สีสันวรรณะอันงดงามที่มีมาแต่เดิมอันตรธานไปแล้วโทษปรากฏชัดแล้วไม่ใช่หรืออย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลายนั่นคืออาทีนวะของรูป โทษของรูปเป็นอย่างนี้นะ ภิกษุทั้งหลาย โทษอย่างอื่นยังมีอีกบุคคลจะได้เห็นน้องหญิงนั่นแหละอาพาธลงได้รับทุกข์ทรมานเป็นไข้หนัก นอนกลิ้งเกลือกอยู่ในมูดและคูดของตนเอง อันบุคคลต้องช่วยพยุงให้ลุกและนอน ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไร สีสันวรรณะอันงดงามที่มีแต่เดิมอันตรธานไปแล้วโทษปรากฏชัดแล้วมิใช่หรืออย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย แม้นั่นก็คืออาทีนวะของรูป ภิกษุทั้งหลายโทษอย่างอื่นยังมีอีก บุคคลจะได้เห็นน้องสาวนั่นแหละ บัดนี้เป็นสรีระล่างอันเขาทิ้งแล้ว ในป่าช้าเป็นที่ทิ้งศพ ตายแล้ววันหนึ่งบ้างตายแล้วสองวันบ้างตายแล้วสามวันบ้างกำลังขึ้นพองบ้างมีสีเขียวบ้างมีหนองไหลบ้าง ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะเข้าใจความหมายนี้อย่างไร สีสันวรรณะอันงดงามที่มีแต่เดิมอันตรธานไปแล้วโทษปรากฏชัดแล้วไม่ใช่หรืออย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลายแม้นั้นก็คืออาทีนวะของรูป โทษอย่างอื่นยังมีอีก บุคคลจะได้เห็นน้องสาวนั่นแหละ บัดนี้เป็นสรีระล่างอันเขาทิ้งแล้วในป่าช้าเป็นที่ทิ้งศพ ฝูงกาจิกกินอยู่บ้างอันฝูงแร้งจิกกินอยู่บ้างอันฝูงตะกรุมจิกกินอยู่บ้าง อันฝูงสุนัขกัดกินอยู่บ้างอันฝูงสุนัขจิ้งจอกกัดกินอยู่บ้าง อันหมู่หนอนต่างๆชนิดบ่อนกินอยู่บ้างภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไร สีสันวรรณะอันงดงามที่มีแต่เดิมอันตรธานไปแล้วโทษปรากฏชัดแล้วไม่ใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้าภิกษุทั้งหลาย แม้นั่นก็คืออาทีนวะของรูป ยังบรรยายอีกเป็นสิบหน้ากระดาษ นะ ศพกระจายออกไปเหลือแต่เอ็นเหลือแต่กระดูกกระดูกกระจายเลี่ยราดไปกระดูกเป็นผุยผง นะ จนแตกสลายไปกับดิน นะเนี่ย นี่คือโทษของรูป เห็นน้ำหนักของการบอกไหม น้ำหนักของอาทีนว อัสสาทะพูดนิดเดียวอาทีนวะพูดเป็นสิบหน้ากระดาษเลยนะอ่า นี่คือลักษณะที่ให้เรา นะพิจารณา โทษของมัน นั้นเราต้องพิจารณาโทษมันบ่อยๆเราถึงจะถอนอุปทานในสิ่งสิ่งนี้ได้นะ ทุกคนกำลังเดินไปสู่ความแตกสลายทำยังไงจะแก้ความแตกสลายนี้ให้ได้ ซึ่งจริงๆเนี่ยทุกคนมีวิมุตติคือความไม่ตายอยู่ นะ แต่ทุกคนดันไปพอใจของเกิดของตายของเน่าของแตกสลายพุทธเจ้าเลยบอกว่าเธอกำลังเข้าใจผิดนะเธอมีอวิชชาความเข้าใจผิด พุทธเจ้าอยากให้พวกเราเนี่ยกลับไปสู่สภาวะเดิมของพวกเราคือสภาวะคือวิมุตติหรือนิพพานคือความไม่ตาย ตัวความไม่ตายนี่แหละผู้หลงนี่แหละ ที่ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏหลงยึดติดขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเราของเรา เราเลยต้องแก่เจ็บตายแก่เจ็บตายแก่เจ็บตายไปกับสิ่งเหล่านี้ยังหาที่จบไม่ได้ นะ ถ้ามีคนคนหนึ่งอยากจะออกจากสังสารวัฏอยากจะออกจากระบบของการแก่เจ็บตาย และสงสัยว่ามีใครสักคนบ้างหรือไม่หนอที่บอกวิธีออกจากสิ่งเหล่านี้ได้ณวันนี้มีคำตอบคือคำพระศาสดาของเรา นะ พระตถาคตบอกว่าอริยอัฏฐังคิกมรรคนี่นั่นเองคือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาปฏิปทาให้ถึงความสิ้นกรรม นะการกระทำของจิตในอดีตจนถึง ปัจจุบันสามารถดับไปได้ ดับความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงออกได้ ถึงแม้โยมจะเคยทำกรรมมาเยอะขนาดไหนก็ตาม มรรคแปดแก้ได้ และให้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ พระองค์เปรียบเทียบการให้ผลของมรรคมีองค์แปดกับยาถ่าย บอกยาถ่าย ในทางโลกเนี่ยบางทีก็ให้ผลบ้างไม่ให้ผลบ้างนะเราทานยาถ่ายไปเนี่ยบางทีก็เออถ่ายดีบางทีก็เอ๊ะไม่ออกต้องเพิ่มเข้าไปอีกอย่างนี้ แต่ผู้เจ้าบอก ยาถ่ายอันเป็นอริยะเรียกว่าวิเรจนัง มรรคมีองค์แปดให้ผลอย่างเดียวไม่มีการไม่ให้ผล ถ่ายความแก่ความเจ็บความตายออกไปได้ นะอ่า พระเจ้าบอกนี่คือยาถ่ายอันเป็นอริยะ นะ เพราะนั้นเราจะสามารถแก้ปัญหาความแก่เจ็บตายได้ไม่ต้องแก่เจ็บตายอีกต่อไป จริงๆเป็นสิ่งที่ มนุษย์เกิดมาต้องรู้เป็นอันดับแรกของชีวิต นะ นั้นทุกคนไม่มีใครอยากตายไม่มีใครอยากเจ็บ เป็นไข้ขึ้นมากินยากันไหม กินกันทุกคนเนาะ หรือปล่อยมัน ตายไป มันเป็นไรก็เป็นใช่ไหม ก็แสดงว่า กลัวตายกันทั้งนั้นน่ะนะ อ่าถ้าไม่กลัวตายเวลาป่วยอยากกินยานะ ไม่กินนอน วัดดวงไปเลย นะ นึกเหมือนกับสิงสาราสัตว์อยู่ในป่ามันไม่มีหมอรักษามันทำไงมันเป็นไข้มันก็ต้องทนมนุษย์เราจะทนอย่างนั้นไหมปล่อยตายไปวัดดวงตายเป็นตายอยู่เป็นอยู่อย่างเนี้ย ก็แสดงว่า ทุกคนมีความห่วงใยในอัตภาพของตัวเอง นะ ยุงมดปลวกแมลงต่างๆมันก็รักอัตภาพมันนะ โยมบอกว่ายุงไร้สาระมากเลยตายซะเพี้ยใช่ไหม แต่มันก็บอกอย่าตบฉันนะ ฉันไม่อยากตายนะแต่หิวอ่ะขอดื่มเลือดสักหยดได้ไหม เราบอกเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ นะอ่า เพราะฉะนั้น สัตว์หรือระบบชีวิตทุกระบบเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยรักตัวหมดเลย นะ ทำยังไงจะให้เห็นว่าตัวนี้ไม่ใช่ตัว นี่แหละมาเห็นโทษอาทินวะ พระตถาคตจึงบอกว่าตาไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย การละเสียได้นั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนาน หูไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียจมูกลิ้นกายจิตก็ไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียเห็นไหม อืม ใจยังไม่ใช่ของเราเลยนะ เราก็ใจของเรานะเนี่ยนะ แต่ใจพระเจ้าบอกไม่ใช่ของเราเพราะอะไรอ่ะเนี่ย จักษุไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย จักษุนั้นอันเธอละเสียแล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอ โสตะคานะชิวหากายะมโนใจเหมือนกัน โอ้โหใจยังไม่ใช่ของเราเลยแล้วอะไรเป็นของเราอ่ะ สรุปแล้วอะไรเป็นของเรา หน้าที่เราคือปฏิเสธว่าไม่มีอะไรเป็นของเรา เหมือนโยมถือของหนักเนี่ย แล้วโยมอยากได้ความเบา โยมก็ถือไปเรื่อยความเบาอยู่ไหนความเบาอยู่ไหน โยมวิ่งหาไม่มีทางเจอวิมุตติอยู่ไหนวิมุตติอยู่ไหนวิ่งหาไปเถอะ มันเกาะติดไปกับโยมตลอดเลย วิมุตติก็อยู่ตรงนี้ความหนักก็อยู่ตรงนี้ขันธ์ห้าก็อยู่ตรงนี้เพราะเราจับเอาไว้ แค่โยมมีหน้าที่ปล่อย วิมุตติเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ เวลาโยมวางแล้วโยมต้องไปวิ่งหาความเบาไหม ไม่ความเบาเกิดเองอัตโนมัติใช่ไหมอืมวิมุตติอย่าไปวิ่งหานะมีหน้าที่เห็นโทษของ ขันธ์ทั้งห้าธรรมชาติห้าอย่างนี้และปล่อยวางให้ได้ นะ ความเบามาเอง อืมวิมุตติปรากฏขึ้นเองซึ่งมีอยู่ในทุกคนอยู่แล้ว หน้าที่โยมคือละความพอใจในขันธ์ห้านี้ให้ได้ เมื่อโยมวางความพอใจได้ โยมปล่อยมันลงหมด เกลี้ยงความเบาเกิดขึ้นเองอัตโนมัตินะ แรกๆก็วางรูปก่อน นะของหยาบ นะตาหูจมูกลิ้นกายห้าช่องทาง เกิดความยินดีมาปั๊บรีบวางยินดีมาปั๊บรีบวาง พระตถาคตจึงจึงสอนการละนันทิคือความเพลิน นะ บอกนันทิขยาราคะคโยเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิคือความเพลิน จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะคือความพอใจ ราคะขยานันทิคโยเพราะความสิ้นไปแห่งความพอใจจึงมีความสิ้นไปแห่งความเพลิน นันทิราคะขยาจิตตังสุวิมุตตันติวุจติเพราะความสิ้นไปแห่งความเพลินและความพอใจกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี แค่ละความเพลินจิตหลุดพ้นเลยโยม เป็นมรรควิธีที่ง่ายสั้นเร็วมาก นะ นั่นให้เราหมั่นละความเพลินอยู่กับลม ละความเพลินอยู่กับลมหายใจจิตหลุดไปคิดปุ๊บรีบวาง กลับมารู้ลมหายใจจิตเคลื่อนออกไปอีกปั๊บรีบวางกลับมารู้ลมหายใจโยมทำแค่นี้ นะ นันทิเป็นเรื่องที่พระเจ้าสอนบ่อยมากในครั้งพุทธกาล แต่กลับไม่ค่อยมีการสอนกันในยุคนี้ละนันทิให้ได้ จิตจะหลุดพ้น นะ เป็นวิธีที่โยมหยิบมาทำแล้วไม่ต้องเปลี่ยนวิธีอีกเลย ละนันทิไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวิมุตติเลย นะ <coughs> อานาปานสติก็เป็นอีกมรรควิธีหนึ่งที่ พระตถาคตเนี่ยสรรเสริญไว้มาก นะ ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก ผลของการทำให้มากเจริญให้มากซึ่งอานาปานสติคืออะไร ผลอย่างยิ่งของมัน ใครตอบได้มีไหม เจริญอานาปานสติถึงที่สุดแล้วได้อะไรขึ้นมานะ มีใครตอบได้บ้างเนาะ ได้ปัญญาเหรอ แค่นั้นเองเหรอ ได้อะไรเนาะอานาปา ผลสูงสุดของอานาปาคือทำอะไรได้ หืม เจริญอานาปาโยมมานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกผลสุดท้ายของการรู้ลมหายใจได้อะไร อะไรนะ ได้เห็นไตรลักษณ์ ได้สติ ได้ปัญญาได้ได้อะไร อะไรนะ ได้ญาณ <coughs> ก็ใช่อยู่นะ แต่สุดท้ายของการเจริญอานาปานสติก็คือ อรหัตผล นะ บอกว่าผู้ใดกระทำให้มากเจริญให้มาก นะซึ่งอานาปานสติ ภิกษุทั้งหลายเมื่ออานาปานสติอันบุคคลเจริญทำให้มากแล้วอยู่อย่างนี้ ผลอานิสงส์อย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาผลสองประการเป็นสิ่งที่หวังได้คือ อรหัตผลในทิฏฐธรรม ทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบันพระอรหันต์ ในปัจจุบันหรือว่าถ้ายังมีอุปาทิเหลืออยู่อุปทานเองนะ ก็จะเป็น อนาคามี ได้พระอรหันต์หรือพระอนาคามี แหมไม่เอาให้สูงๆเนี่ยนะ <laughs> เดาเตี้ยจังเลยนะ ถูกอยู่เห็นเกิดดับเห็นไตรลักษณ์ได้ญาณถูกหมดน่ะ ได้แล้วผลของมันคืออะไรคือพระอรหันต์ ในปัจจุบันด้วย เห็นนะ และลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้พระองค์บอกว่าเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำเป็นสติปัฏฐานสี่อีก ในส่วนกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ลมหายใจเข้าออกเป็นสติปัฏฐานทั้งสี่ข้อครบเลยกายเวทนาจิตธรรม นี่ยกมาให้อันเดียวคือกายา ภิกษุทั้งหลายเราย่อมกล่าวลมหายใจเข้าและลมหายใจออกว่าเป็นกายอันหนึ่งหนึ่งในกายทั้งหลาย นะเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกาย เผากิเลสเห็นนะ ขณะที่โยมนั่งรู้ลมหายใจเนี่ยพุทธเจ้าบอกเธอกำลังเพียรเผากิเลสนะ และเธอมีสัมปมีสติ ความพอใจไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เห็นนะ อยากเพียรนั่งรู้ลมเข้าลมออกไปจบแล้วแค่นี้ง่ายๆหมูไหม ทำมากจะ พระอรหันต์ ไปทำอะไรอย่าง ไม่ต้องเลย ไม่ต้องทำอะไรรู้ลมหายใจเข้าออกจบแล้วหมูสุด นะ ง่ายสุดเนาะ พุทธเจ้าสรรเสริญอานิสงส์ไว้มาก นะ อ่า อะไรที่ศาสดาอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าสรรเสริญมากชี้มากบอกอานิสงส์ไว้มากเดินตามนั้นก่อน พุทธเจ้าบอกมหาชนจะเดินตามที่ตถาคตบอกสอนเอาไว้สรรเสริญเอาไว้ พระเจ้าสอนมรรควิธีไว้เป็นพัน โยมจะไปนั่งเลือกวิธีไหนโยมก็ต้องดูว่าเอ้ยพุทธเจ้าแนะวิธีอะไร อ๋อแนะอันนี้พินาผัสสะ บอกเป็นปฏิปทาที่สะดวกต่อการเข้ามรรคผล อ๋อแนะการละนันทิ อ๋อแนะอานาปานสติตถาคตก็ยังใช้อานาปานสติ พระพุทธเจ้าของโยมใช้อานาปานสติแล้วโยมไม่ใช้เหรอ อืม พุทธเจ้าบอกอริบุคคลทั้งหลายแม้ตถาคตจะก้าวเท้าลงไปในหล่มโคลนก็จะก้าวตามอย่างไม่มีข้อสงสัย พุทธเจ้าก้าวตรงไหนก้าวตรงนั้นก้าวตามก้าวตามเดินตามทำตามเหมือนอย่างตถาคตเป๊ะเลยเดินตาม นะ นั้นเราเดินตามพระศาสดาไม่มีข้อผิดเลยโยม และง่ายด้วยนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกโยมไม่ต้องไปสับสนไม่ต้องไป เอ๊ะที่นี่สอนนั่งสมาธิต้องสั่นเขย่าตัวโอ้โหไปนั่งเขย่ามาเมื่อยใช่ไหมตายพอดี ไอ้นี่เลื้อยเป็นงูไอ้นี่ออกเป็นจระเข้เป็นนกเป็นบินอะไรออกไปกันใหญ่แล้วเอ๊ะอ่ะพุทธเจ้าไม่มีสอนอ่ะจบไป นะอันนี้เป็นนั่งเห็นแสงสว่างเห็นโน่นเห็นนี่อ่ะพุทธเจ้าเห็นอะไรให้เห็นจิตตัวเองทำงานอย่างไรนะไปคิดอดีตไปคิดอนาคตไปสุขทุกข์นะอ่านี่เห็นอาการจิตในภายใน จบแล้วแค่นี้เป็นพระอรหันต์ได้แล้ว นะอ่า บรรลุ วัตถุประสงค์แล้วนี่จะต้องไปวิ่งหาอะไรอีกไม่ต้องวิ่งหาอะไรแล้ว อืม มีผลมากมีอานิสงส์มากด้วย นะ และผู้เจ้าบอกว่าอย่าลืมอย่าลืมกายนะหรืออย่าลืมลมลมคือกายกายคือลม การรู้ลมคือการรู้กายเหมือนกันผู้เจ้าจึงบอกว่า กายคตาสติอันชนเหล่าใดหลงลืม อมตะ ชื่อว่าอันชนเหล่านั้นหลงลืมถ้าโยมไม่เอาจิตมาอยู่กับลมโยมกำลังลืมอมตะธรรมคือนิพพาน โอ้เรื่องใหญ่ เห็นนะ ไม่ใช่เรื่องเล็กเลย การเอาจิตอยู่กับลมเป็นเรื่องใหญ่โตพอสมควร นะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดหลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นหลงลืม กายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม เห็นนะ จำ keyword สั้นๆของผู้เจ้าตรงนี้เอาไป นี่เอามาเรียงร้อยกันให้เห็นเหตุผล ว่าทำไมพระตถาคตจึงอยากให้เราเอาจิตมาตั้งอยู่กับกายคือลมหายใจเข้าออกเพราะมันกำลังได้มาซึ่งวิมุตติหลุดพ้นอมตะธรรมนิพพานความไม่ตาย ไม่มีใครอยากตายหรอกโยม นะ แต่ของตายก็ต้องให้ปล่อยให้มันตายไปและเรามาเข้าถึงความไม่ตายดีกว่าคือวิมุตติหรือนิพพานวิธีเข้าทำอย่างไร รู้ลมหายใจไว้ และผู้เจ้าให้รู้จนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายของชีวิต <coughs> ให้รู้ลมหายใจสุดท้ายของชีวิต เพราะการรู้ลมหายใจเมื่อพระสูตรเมื่อสักครู่นี้ผู้เจ้าบอกชื่อว่าเธอมีสติสัมปชัญญะถูกต้องไหมอ่า ไปดูนะผู้เจ้าบอกให้เธอมีสติสัมปชัญญะรอคอยการตาย อืมถ้าโยมกำลังจะตายนะโยมไม่ต้องทำอะไร โยมมีสติสัมปชัญญะอยู่กับลมหายใจเข้าออกไปดูพระสูตรนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะเมื่อรอคอยการทำกาละนี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย นะ อยู่กับลมหายใจ เมื่อรอคอยการตายกาละตาย นะ ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องไปนึกถึง ทอดกฐินผ้าป่าทำบุญไอ้โน่นไอ้นี่ปรุงแต่งไม่ต้องไม่ต้อง กุศลอย่างยิ่งคืออะไร ไปดูไหมอะไรคือกุศล บอกให้อยู่กับลมยังไปวิ่งหากุศลอะไรไม่รู้ว่าลมนั่นแหละคือกุศลอย่างยิ่ง พุทธเจ้าบอกว่ากองกุศลที่แท้จริงคืออะไร ภิกษุทั้งหลาย ผู้ที่กล่าวอยู่ว่าสติปัฏฐานทั้งสี่คือกุศลาสีกองกุศลนั่นแหละ คือผู้ที่กล่าวอยู่โดยถูกต้อง นะ กุศลาสีทั้งกองนี้ได้แก่อะไรสติปัฏฐานทั้งสี่เห็นกายในกายเห็นกายในกายเมื่อกี้พุทธเจ้าให้เห็นอะไรลมไหลเข้าไหลออกจบแล้วเห็นนะ โยงมาทุกสิ่งทุกอย่างธรรมะประมวลลงที่นั่งรู้ลมไหลเข้าไหลออก ง่ายไหม ให้โยมเห็นเห็นถึงเหตุผลทั้งหมดที่พระศาสดา บอกประโยชน์ถึงการมานั่งรู้ลมเดี๋ยวโยมจะบอกว่าดิฉันจะโง่ละมั้งมานั่งรู้ลมไม่ต้องคิดอะไร นะบื้อแน่เลยงานนี้ออกจากเสถียรไปตายตาย นะ รับรองว่าไม่ใช่โยมจะเป็นคนที่ฉลาดที่สุด การรู้ลมหายใจเป็นเหตุให้ได้มาซึ่งฌานทั้งสี่ นะ ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานสมาธิทุกระดับ การได้ฌานสี่มีประโยชน์อะไร พุทธเจ้าบอกเมื่อเธอได้ฌานสี่เธอจะแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกปัญญาโยมจะกว้างไกลที่สุด ไม่มีอะไรในโลกธาตุที่โยมรู้ไม่ได้รู้ได้หมดเลยเรียกว่าแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนก นะ เห็นไหม การเอาจิตอยู่กับลมหายใจ จนจิตนิ่งนั้นเนี่ยอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ายืนยันถึงประโยชน์ว่า จะฉลาดที่สุด นะ และผู้เจ้าเนี่ย เป็นสัพพัญญูก็เพราะ พระองค์ปฏิบัติมรรคแปด และก็พระองค์เจริญอานาปานสตินี่แหละ เพราะพระองค์บอกว่า แม้เราเองเมื่อก่อนตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ก็อยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมากคืออะไรอานาปานสติสมาธิ ไปดูพระสูตรนี้ <coughs> ภิกษุทั้งหลาย แม้เราเองเมื่อยังไม่ตรัสรู้ก่อนการตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นอันมากภิกษุทั้งหลาย เมื่อเราอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นอันมากกายก็ไม่ลำบากตาก็ไม่ลำบาก และจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ถ้าภิกษุปรารถนาว่า กายของเราไม่พึงลำบาก ตาของเราไม่พึงลำบาก และจิตของเราพึงหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานดังนี้แล้วไซ อานาปานสติสมาธินี่แหละ อันภิกษุนั้นพึงทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเข้าไว้ แล้วกายจะไม่ลำบากตาจะไม่ลำบากจิตจะหลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน มีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นเลย นะอืม นั้นสิ่งที่โยมกำลังทำอยู่ คือการเจริญอานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออก สุดยอดแล้วนะ